สวัสดีค่ะ โอ้แดดออกแดดส่องตา อันนี้แดดออกนะคะ แดดพระอาทิตย์ส่องตานะคะ วันนี้เช้านี้ที่สระพังทอง มีรุ้งนะสายรุ้งพุ่งสู่ขอบฟ้านะคะ สวยสวยค่ะ ดูสายรุ้งพุ่งสู่ขอบฟ้านะคะ ที่สระพังทองสวยมากเลยนะ ถ้าใครไม่มาโอ้เสียดายบรรยากาศเลยนะคะ เนี่ย ฝนตก แต่แดดออกนะนกกระจอกเข้ารังนะ ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังอันนี้สายรุ้งพุ่งสู่ขอบฟ้า ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวยสวยนะคะสระพังทองเช้าวันนี้สวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆนะคะ รับพระอาทิตย์และรับสายรุ้ง สวยงามมากๆเลยนะคะ ผู้รักสุขภาพนะคะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้แม่สวยก็มาสระพังทองนะมาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดก็ออกเยอะๆนะคะ ที่สระพังทองนะวันนี้ก็เห็น สายรุ้งพุ่งสู่ขอบฟ้านะคะ โอ้สวยมากนะ สวยมากนะคะสวยมาก ตรงในหนองน้ำเห็นไหมหนองน้ำเป็นแสงสะท้อนนะ เหมือนโอ้หาดูได้ยากนะ หาดูได้ยากมากเลยนะคะ หาดูได้ยากเลยนะคะ มาค่ะมาออกกำลังกายกันนะคะ หาดูได้ยาก มาดูเต็มๆกันตรงนี้เลยนะคะ โอ้สวยมาก โอ้สวยมากเลยตรงเนี้ย สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องเลยสระพังทองเลยนะคะ มาดูเต็มๆนะคะ มาดูเต็มดูเต็มๆนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหสวยมาก สวยมากเลยนะคะ สูงมากสวยมาก สูงมากสวยมากนะคะ สายรุ้งเป็นวงกลมเท่ากับพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะพระอาทิตย์กำลังขึ้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นแดดส่องเลยนะคะ แดดมากเลยนะคะ จนเป็นสายรุ้งแบบนี้เลยค่ะ เป็นสายรุ้งแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหสวยค่ะ สวยมากนะคะ สวยมาก มีบุญถึงได้เจอนะคะสองชั้นนะคะ สายรุ้งสองชั้นเพิ่งเคยเห็นนะคะ สายรุ้งค่ะ สายรุ้งสองชั้นเพิ่งเคยเห็นนะคะ เคยเห็นแต่ชั้นเดียวนะคะ นี่สองชั้นนะคะ สองชั้นนะคะ สวยสวยท่ามกลางแม่น้ำสระพังทองหนองหานนะคะ โอ้สวยจริง ๆ ค่ะ สวยจริงๆสองชั้น สวยมากเลยนะ น้ำก็เต็มจะล้นตลิ่งสกลนครแล้วนะคะ สวยมากเลยนะ เป็นวงกลมสองชั้น สวยสวย สวยมากเลย โอ้สวยค่ะ สวยมาก ดูของจริงยิ่งสวยนะ เหมือนเราอยู่ใน วงกลมโลกใบนี้กลมๆเลยนะคะ โลกใบนี้กลมๆเลยนะคะกลมๆเลยนะคะ สวยมาก โอ้สวยจริง ๆ ค่ะ ของจริงยิ่งสวยนะสวยสวย อันนี้คือสระพังทองชายหาดอันนี้สระพังทองมีนกบินสวยค่ะ แดดออกนะแดดออกนะ แต่ฝนตกนะ ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังนะคะแม่ไม้ใส่เสื้อถอเรือไปดูหนังนะ โอ้สวยสวยขอให้มีโชคนะคะ ขอให้มีโชคนะคะ ขอให้มีโชคนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้มีโชคนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ สวยมากจริง ๆนะคะ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมครามสวยกราบขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะกราบขอบคุณและกราบสวัสดี เช้าวันพฤหัสบดีมีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ